เบิ่งลูกสาวเพิ่นงามงามครับ ลูกสาวโคมสองหมื่นหกเด้อนี่ครับ สุดยอดครับลูกสาวครับย่นเป็นย่นครับเบิ่งต่างข้อครับ น่าเลี้ยงแห้งครับโคมนี่ครับโคมสองหมื่นหกครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับโทรมาครับพี่น้องครับโทรหาบ่าวตึงได้เลยครับ เบิ้งครับลำยาวๆเลยครับโอ้ยยืนจัดทรงงามขนาดเลย เพศเมียเด้อครับเพศเมียครับ หนังย่นๆครับ หนังย่นแห้งครับอันนี้เป็นลูกผสมเทียมนะครับเด้อ บ่ฮู้ว่าลูกพอใดครับเพราะว่าเบิ่งจาก ต้นโตเนื้อหนังครับ อาจสิสมหลอดมาอยู่ครับนี่ครับ หนังหนาย่นแห้งครับเบิ่งครับ โอ้ยกาดยาวครับ คล้ายๆลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ สนใจครับโทรมาครับแม่ลูกโคมนี่ครับสองหมื่นหกพันครับ ส่งฟรีให้ร้อยโลครับพี่น้องครับเบิ่งงามแท้ได้พี่น้อง งามงามครับ ลูกสาวครับ โอ้ให้ลูกดีเติบครับงัวแม่นี่ครับ เชื่องเชื่องครับงัวหน่อยตัวนี้ครับเชื่องแห้งครับ คนนะครับโอ้กินยาสุดยอดครับ พาเบิงบันทายครับ เบิงครับโคนหางครับ ใหญ่นะครับพี่น้องครับ ลูกงามแห้งครับ แม่หนามุมนะครับเด้อโคมลูกแม่หนามุมครับ เบิงโลครับโคนหางครับโอ้ สมงามแท้ครับพี่น้องครับซื้อเอาไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวนะครับโคมนี่ครับสองหมื่นหกครับ หนาเลี้ยงสุดๆครับโคมนี่ครับ ขอบคุณนะครับโอ้ ยืนงามอีกต่างหากครับจัดท่าได้สวยมากเลย นี่ครับ กินเฟื่องเก่งครับหน่อยๆครับกินเฟื่องเก่งครับ สุดยอดครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับโคมนี่สองหกครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกโคมสองหกครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบครับ เพิ่งได้ลูกสองโตครับแม่ครับ ลูกงามแห้งนะครับเด้อโคมนี่ครับลูกงามแห้งครับนี่ครับลูกสาวครับ เงาหางโค่นหางเป๊เล็บเสบครับ ลูกไว้สามเดือนครับแม่ล่อผสมอยู่เด้อครับเด้อแม่ล่อผสมอยู่ครับ สองหกครับโคมนี่ครับ นาเลี้ยงสุดๆครับ แม่ก็อ้างดีดีพี่ครับ อ้างดีพ้นดีครับแม่ครับ หยานง้อผู นาเลี้ยงครับพี่น้องครับใครสนใจครับโทรมาครับสองหกครับ แม่ร้อยสามสิบลูกแดงฉ่ำๆเลยครับแดงฉ่ำๆนี่แหละครับคุณนะครับ ลูกสาวครับงามครับโคมนี้งามครับ นาเลี้ยงนะครับเด้อคุณพ่อคุณแม่สนใจโทรมาครับ กีบเล็บขอเท่างามหมดครับแม่ลูกโคมนี้นิสัยเชื่อง หนามุมๆแนวนี้แหละให้ลูกแดงครับสีแนวนี้แหละครับ คุณครับ เล็บดีอ้างดี เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับสวดทรงนี้ครับ นมซีเต้า น้ำนมแม่ดีแห้ง สนใจโทรมาครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ อ้าว นี่ครับ สุดยอดเลยครับแม่ลูกโคมนี่ครับหนาเลี้ยงสุดๆครับ พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับเสาร์นี้ครับ โคมสองหกครับพี่น้องครับโคมนี้ครับนาเลี้ยงครับนาเลี้ยง เอาเต่านมให้เบิ้งนะครับ แม่ลูกของแท้นะครับเด้อ เต่านมให้เบิ้งอย่างดีครับเอา สุดยอด โอ้ยตอนสอน เลี้ยงง่ายครับ งัวโคมนี่เลี้ยงง่าย กินง่ายอยู่ง่ายครับ นี่ครับ สำหรับงัวผู้เฒ่าเลี้ยงครับเพราะว่า เพิ่นนิสัยดีนะครับเชื่องครับบ่ดื้อบ่ซนครับโคมนี้ครับ ผู้ใดย่านงัวนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ครับ แนะนำเลยครับโคมนี้เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายเชื่องดี จับได้บายได้ บ่ดื้อบ่ซน สมกระติดง่าย ที่เดียวติด นะครับลูกสาว โอ้ยเต่านมอย่างดีเลย หางแม่ยาวถึงพื้น คุณนะ โอ้ยสุดยอดครับ คุณนะเปลี่ยนท่าอีกต่างหาก พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึงครับเสาร์นี้ครับเสาร์วันที่สามสิงหาคมครับ มีแม่ลูกมาแบ่งปันหนึ่งโคมครับส่งฟรีให้ร้อยโลเด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ โทรมาเก็บเงินปลายทางคนละครับ บ่มีมัดจำนะครับเด้อเก็บเงินปลายทางนะครับบอกซื้อที่อยู่อย่างชัดเจนครับ เดี๋ยวบ่ตึงเก็บหน้าคอกนะครับพี่น้องครับ บ่ต้องยุ่งยากครับในการซื้อขายครับ พี่ครับ สองหกครับโคมนี้นาเลี้ยงสุดแล้ว สนใจโทรด่วนครับ งัวเชื่องนิสัยดีบ่ต้องย่านงัวครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ซนครับบ่ดื้อบ่ซนครับ ให้ลูกเด็ดแหงครับ เบื้องหลังแตกผ่าหญ้าได้ลูก แม่ก็บ่ขี้ลายครับ ปุ่นนะโอ้ยกินเฟืองคำใหญ่ใหญ่ครับ ต้นส่วนให้พี่น้อง กินเฟืองคำใหญ่แห้งครับ เอาโปรโมชั่นนะครับไผซื้อครับบ่าวตึงมือนี้ครับแม่นี่แถม ฉีดยาคาพยาบำรุงให้เลยครับก่อนที่ได้ผสมครับ ฉีดยาคาพยุ <laughs> พยาบำรุงให้ครับพี่น้องครับ ด่วนนะครับโคมนี้ครับจัดไปครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้ อย่างละเข็มครับ สนใจโทรด่วนครับคุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้ครับ รีบตัดสินใจด่วนนะครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม